แต่พี่ยังไม่เห็นกิฟเลยอ่ะ
พอไหม
มา
อ่ะ
มาเริ่มกันเลยค่ะ
ขิง ก่อนจะไปดราม่าลูกอะถามความรู้สึกวันนี้ค่ะรายงานตัวอย่างเป็นทางการ
ตื่นเต้น
อย่างเป็นทางการก็รู้สึกชิลๆค่ะคุณแม่
อ่า
เรื่อยๆสนุกสนานแล้วก็แบบว่าเจอเพื่อนทักทายกันยิ้มแย้ม
เออ
แล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับคอนเซปต์การมารายงานตัวในวันนี้ของเราเพราะ
วันนี้ลูก
ของหนูเหรอ
ว่าเห็นหลายคนเขาก็จะแบบว่ามากันแบบมันเหมือนมันไม่ได้มีธีมสีไม่มีอะไรถูกไหม
ไม่มีธีมเลยชุดสวยงามเท่านั้นขิงก็คือแบบว่าอยากล้อกับสายสะพายแล้วก็มงกุฎค่ะ
เออ อ๋
อ่
ก็เลยมาแบบ
อ
า
ว่าโทนในสีโครมอันนี้ก็จะ
เออ
อืม
เป็นโครมที่มันแบบอมเทาแล้วก็ส่วนตัวขิงขิงมองว่า dress cutting แบบนี้แล้วก็สีแบบนี้มันทำให้นึกถึงแบบอัศวินหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็คือแบบแลดูเป็น
อืม
queen ที่แบบไปออกรบอะไรอย่างงี้
มีความชงความเชื่ออะไรไหมขิงเพราะหลายคนวันนี้เอาสีตารางมงคลตามรางวัล
เออ บางคนถือเอาตารางมงคล
ขิงไม่ได้ดูขิงไม่ค่อยดูเรื่องแบบว่าเฮ้ยวันนี้จะต้องใส่เสื้อสีเขาเราเอาที่เรามั่นใจ
เออ
อ่
เพราะถ้าเราไม่
อืม
า
มั่นใจเราก็จะไม่ self เลย
แต่ในการประกวดครั้งนี้หนูถือเคสหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพกพาอะไรติดใจเพื่อแบบว่าให้เราสบายใจขึ้นไหมหรือว่าเราไม่อืม
ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ
เรามาด้วย confidence คือความมั่นใจเราเลย
ใช่แล้วก็นึกถึงว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไรแล้วก็นึกถึงพ่อแม่
อืม เออ
นางงามเวอร์แต่จริงค่ะ
เออพี่ขิงแต่ว่าการมาครั้งเนี้ยของหนูมันถือว่าเป็นครั้งที่สองในการประกวดมันแตกต่างจากเดิมที่หนูเคยประกวดไหม
Miss Universe ใช่ไหมคะอันนี้ครั้งที่3นะ
เออ สามเหรอเออว่ะใช่
อืม
20 21อันนี้ก็แบบ
ขออภัย
25ก็ต่างนะ vibe แบบว่าปกติเมื่อก่อนถ้าสมมติเข้ากองวันแรกนี่คือจะเป็น
เออ
feel แบบว่าคอนเทนต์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 แต่นี่ก็จะมีความแบบ
อ่าอ่า
chill สบายสบายเราแบบลุกนั่งสบายไปเข้าห้องก็ได้ไปไหนก็ได้
อืม อ่าถามนิดนึงหลังจากที่รอบ speech ที่ผ่านมาเนาะคลิปเราเป็นไวรัลหลายคนคนที่ดูนางงามที่เป็นกูรูนางงามทุกคนบอ
อืม
ไม่
กว่าในรอบวันนั้นคือยกให้ขิงคือเป็นอันดับหนึ่ง
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกตื้นตันมากๆ ก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าเอาดีๆขิงก็เตรียมความพร้อมมาเยอะ แต่ในส่วนที่เตรียมความพร้อมก็จะเป็นในเรื่องของการเมืองซะมากกว่า
อืม
ก็คือเป็นเรื่องประเด็นการปะทะแต่ว่าก็ไม่ได้มีการถามนะตอนนั้น
อ่า
ก็ไม่เป็นไร
อ่า
แต่ในส่วนของ speech ที่เกี่ยวกับผู้หญิงหรือว่า inspiration พูดตรงๆ คือถ้าสมมติว่าเป็นแค่ในส่วนของ inspiration เนี่ยค่อนข้างยากสำหรับขิง
อืม
เพราะขิงเป็นคนที่แบบว่าโชว์ว่าแนวโครงส
อ่า
เออ
ร้างซะมากกว่า น่าจะไปปลุกจิตวิญญาณใครอย่างนั้นแบบขิงไม่ค่อยถนัดแต่ว่าโอเคก็ออกมาได้ดีมี feedback แบบว่าซ้ายขวาอะไรก็ว่ากันไป แต่อันที่สองขิงก็ถนัดในเรื่องของสตรี
อืม
นิยมอยู่แล้วก็ happy ที่ผลลัพธ์ออก
ได้ไปดูสัมภาษณ์ไหมครับที่พี่ณวัฒน์ให้สัมภาษณ์เขา
เออ
เฮ
ก็เห็นไหม็
นโอ้โห
เห็นไหมเชื่อพี่หรือยังที่พี่บอกว่ายกให้หนู
ขนลุก
เออ
เป็น the best อ่ะ
โอ้ยขนลุกเลยอันนี้หนู
เออ
happy มากทุกครั้งที่แบบคือการแข่งขันมันสูงมันต้อง77คนการที่บอสพูดถึงแค่ไม่กี่คนมันแบบ
เออ
อ่า
มันจึ้งนะ
เอ
เออ
มันฉีดยาเราอยู่นะ
อ เออเพราะแฟนนางงามหลายคนบอกว่าคือจริงๆเนี่ยขิงเนี่ยควรเข้าแบบว่าคือต้องมีขิงไปอยู่ในทีมว่ะ
เออ
เออหนูก็เห็นด้วยค่ะ
มันจะทำให้แบบเสริมภาพลักษณ์นู่นนี่นั่นโน่นกันใหญ่เลยทีเดียว
เห็นด้วยเห็นด้วยค่ะ
เออ
เพราะว่า
เห็นด้วยเหรอ
รัฐบาลยังต้องมีโฆษกรัฐบาล
เออ
พรรคการเมืองยังต้องมีโฆษกพรรค
เออ
และทำไม MGI จะไม่มีโฆษก MGI
ใช่ซึ่ง
จะเป็นใครล่ะคะถ้าไม่ใช่หนู
เออ
เขาบอกว่าซึ่งฝั่ง
เออ
MGI เป็นเชเอม
ใช
เออ
ฝั่ง
่
ฝั่ง MT ก็น่าจะต้องเป็น
MUT ก็ต้องเป็นเรา
ก็ต้องเป็นหนูอยู่แล้วเราเป็นแบบพี่น้องกันตั้งแต่
คิง
เออเออ
ยุคนั้นเนาะ
ใช่ไหม
เออ
พูดจาคุยกันรู้เรื่องแน่นอนเรื่องสังคมไม่ต้องห่วงจะแบบให้พี่เชอเอมไปรบคนเดียวไม่ได
อืม อืม
อ่
้
แต่ว่าเขาบอกว่า
า
speech เราแน่น speech เราเก่งแต่ไทยนางงามคือเราไม่ได้เป็น exotic ที่แบบว่าเป็นคุณสมบัติของนางงามรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
หมายถึงว่า speech ไม่ได้เป็นคนอ๋อรูปร่างคือขิงมองว่าก็
รูปร่างอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ไทยนางงาม
เขาไม่ได้โอเคแน่นอนเขาจะหาคนมุงแค่คนเดียวเนาะแต่ว่าก็ยังมีสปอตไลท์แล้วก็หน้าที่อื่นๆอย่างที่บอสได้เคยกล่าวไปว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มงหรือว่าเราอาจจะไม่ได้
อืม
top 5 top 3อย่างนี้แต่ว่าโอกาสด้านอื่นๆก็ยังมีเพราะฉะนั้นแล้วขิงมองว่าถ้าสมมติว่าในเรื่องของการแข่งขันขิงก็มีข้อดีของเราใครจะพูดยังไงเราไม่รู้สึก
อืม
disturb เพราะว่าเรารู้คุณค่าในของตัวเอง
อืม อืม
ในส่วนนี้ก็คือการ speech แล้วก็การเป็นปากเสียงให้กับสังคมแต่ถ้าสมมติว่าในส่วนในเรื่องของ beauty standard คือขิงส่องกระจกขิงก็มองว่าตัวเองสวยนะอุ้ยมัน
เออ
เออ
มั่นอ่ะทุกคนเดี๋ยวนะมาแล้วคอมเมนต์จะมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเราผ่านของ
แต่ก็มันจริง
เออ
การผลงานการันตีเราม
เรามง เออีเรามง
ไม่ใช่แค่แบบมงนางงามนะคะเคยเป็นนางแบบอเล็กซานเดอร์แวงของ
มงใหญ่มาแล้วเออ
เออ
ประเทศไทยค่ะ
เออ
เคยเล่น The White Lotus Season
เอ
เอ
3ค่ะ
อ
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันประจักษ์
ใช่
จบซึ่ง
อืมเพราะว่านางงามยุคใหม่นางงามยุคใหม่ไม่ได้มองแค่ความสวยอย่างเดียวแต่
เออเพราะฉะนั้นก็คือเราเออ
ถูกใช่คืออย่างขิงอะโอเครูปลักษณ์ภายนอกเรายอมรับ
โอ้
พอไปเป็นนางงามอย่างเงี้ย ความสูงเราไม่ได้เป็น standard ของนางงามอันนี้เรายอมรับเต็มประดา
อ่า อ่า
ขอฟังเหรอ
เนาะหรือว่าแม้แต่รูปร่างหน้าตาอาจจะยังไม่ใช่
แรง แล้วปากเหวเลย
แต่หลายๆคนก็คอมเมนต์บอกว่าเวลาขิงพูดขิงแล้วดู shine ขึ้น
อืม
ก็ปฏิเสธไม่ลง
เออ
เออ
เพราะหลายๆคนก็บอกว่าเรามี charisma
เอ
เออ
เสน่ห์เรามาอยู่ที่การ
อ
ครับ
พูด
ถูก
การกลับมาครั้งที่สามของนี้ของหนูตั้งเป้าหมายว่าจะถึงในรอบอะไรยังไงหรือมง
เออ
ขั้นต่ำตอนนี้ยังไม่ได้เข้ากองก็
ณตอนนี้ ณตอนนี้เข้ากองวันแรกหนู
top 5ก็ต้องมีหนูเนาะ
เออ เออ
นางงามไปหมดละสูงๆไปหมดแล้ว
เออ
จะเอาคนตัวเล็กสักหนึ่งคนไปจะเป็นอย่างไรล่ะมันก็ไม่มีอะไรหรอก
เออ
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 อ่ะก็คือเราเอาง่ายๆว่าเราพร้อมสู้เต็มที่สำหรับรอบนี้
เต็มที่เต็มที่
อ่ะทีนี้มาอีกหนึ่งดราม่า
ที่ให้สัมภาษณ์
หลังจากที่เราให้สัมภาษณ์ไป
อ่า
คน
เป็นยังไงบ้าง feedback
ทำชีอยู่นะ
เออ
แต่ว่านั่นแหละนี่คือผลลัพธ์ของสิ่งที่ขิงตั้งคำถาม คือเหมือนแบบถ้าสมมติว่าเราแบบเรียนปรัชญา ในยุคสมัยกรีกโบราณมันก็จะแบบว่ามีแบบ เอมมานูเอลคันต์ ที่แบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าไปตั้งคำถามใครก็ไม่รู้
อืม
แล้วก็จะเกิดเป็นอย่างนี้แหละค่ะสังคมเกิดเป็นทั้งซ้ายและขวามันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ขิงมองว่ามันเป็นผลดีอย่างมากคือการที่ขิงตั้งคำถามโดยที่ขิงยังไม่ได้ตอบอะไรเลยมันก็จะมีคอมเมนต์ว่าแบบ
อืม
คือพูดในเชิงเหมือนแบบเรา judge ไปแล้วอะ
อ่า
อันนี้ก็สะท้อนเขาเหมือนกัน
อืม
มันสะท้อน media literacy มันสะท้อนในเรื่องของ skill เรื่อง critical thinking คนในสังคม
อืม
หรือแม้แต่คนที่เขามีครบทุกด้าน แต่เขามองในอีกด้านหนึ่งมันก็น่าสนใจ มันก็ชวนให้เราคิด เพราะว่าการที่ปัจเจกหรือว่าคนใดคนหนึ่งเราเชื่อในความคิดตัวเองจนหลงงมงายเนี่ยเป็น อะไรที่ไม่ถูกต้องแล้ว การที่แบบว่าเรายอมรับในเรื่องของข้อแตกต่างแล้วแบบร่วมคุยกันเนี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบได้ fact finding ต่อไปอยู่ร่วมกันต่อไป เพราะ ความเป็นจริงหรือข้อเท็จจริงอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอยู่แล้ว
อืมขิงได้อ่านคอมเมนต์หรือได้รับทราบ feedback ไหมหลังจากที่เราสัมภาษณ์ไปเนี่ย
มีผ่านๆถ้าสมมติว่าตรงๆทางเพจเลยก็มีแบบผ่านไวๆแต่ส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะรุนแรง
เออ
แต่ว่าขิงมองว่าก็ไม่ได้กระทบอะไรสำหรับขิง
อืม
ก็เหมือนอย่างที่ขิงบอกขิงมีเจตนาที่อยากให้ทุกคนแบบตั้งคำถาม แต่การที่แบบใช้คำหยาบมากๆขิงอยากจะบอกไว้ก่อนว่า คือมันอาจจะโดนฟ้องได้ถ้าไปทำกับคนอื่นแบบนี้
อ่า
แต่ว่าขิงก็ open minded นะคะ
อืม
empathy อะไรไป แต่ว่า feedback ที่ดีเนี่ยขิง happy มากเลยก็คือ มีเพจต่างๆนะคะ ที่แบบเป็นนักวิเคราะห์นู่นนี่นั่นเขาแชร์ แล้วเขาก็แบบเอาของเราไปวิเคราะห์ต่อมันเกิดการคิดต่ออย่างขิง
อืมอืม
happy มากๆในประเด็นที่เราพูดขึ้นมา
อืม
หรือแม้แต่แบบการที่คนมาบอกว่า โอชิมิโดนแบบว่าชิมิกลัวโดนทัวร์ลงเลย ฉันก็คิดแบบนี้เหมือนกันแต่ไม่กล้าพูดคือตอนที่ขิงโพสอะขิงไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็น
อืมอืม
เพราะขิงมองว่า
อืม
มันก็คิดได้หมดอ่ะใครๆก็คิดเพื่อนใน
อ่า
Facebook ขิงส่วนใหญ่เขาก็ชอบวิเคราะห์กันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
อ่า
มันก็ไม่ได้เป็นอะไร เพราะฉะนั้นก็ happy แล้วก็มีนักการเมืองนักวิเคราะห์นักกฎหมายต่างๆเนี่ยเขาก็แชร์ หรือว่าชื่นชมเราในความกล้าหาญ
อืม
เรามองว่าสิ่งที่ขิงคิดอ่ะมันไม่ใช่ความกล้าหาญหรอก เพราะว่าขิงไม่ได้มองว่าขิงจะต้องโดนซอมบี้รุมถึง
อืม
อันนี้คือคำว่าซอมบี้ในที่นี้ขิงไม่ได้พูดนะคะ หมายถึงว่าคำพูดของชาวเน็ต
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการล่าแม่มดในยุคปัจจุบัน
อ่า
คือขิงไม่ได้แคร์คือมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยยุคกลางแล้วที่แบบล่าแม่มดแล้วฉันจะต้องมาโดนตรึง แล้วก็จะแบบโดนหินปา
อ่า
มันมีคนที่เคยโดนแบบนั้น แต่เขายืนหยัดว่าฉันทำถูก แม้แต่เขาต้องสละชีพตัวเอง เขาก็ตายบน dignity และ integrity ออกมา ขิงก็มองว่าสิ่งที่ขิงทำมันไม่ผิดมันก็ชวนตั้งคำถาม ถ้าคุณอยากตอบ คุณอยากเฉลย เรียนเชิญเลยค่ะเราจะได้เข้าใจร่วมกันไม่ว่าจะในส่วนของกระทรวงกลาโหมกองทัพ
อืม
หรือแม้แต่คุณกันจอมพลังเอง
อืม
happy ยินดีอย่างยิ่ง เราเป็นสังคมปัญญาชน เราคุยกันด้วยเหตุผล แล้วก็มารยาทได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ตัวขิงไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกที่เขาช่วยเหลือ
อืม
ไม่มี oh my god
ใช่ไหม อย่างเช่นคุณกันจอมพลังเราไม่ได้มี
คือ ไม่มี
พื้นหลังอะไรกันมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลย และขิงก็เคยได้ยินชื่อเขามาอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็รู้ว่าโอเคเขาทำมูลนิธินะนู่นนี่นั่น
อืม
คือบนโลกใบนี้อะเอาในสังคมไทย scope ใกล้ๆก่อนละกัน มูลนิธิมันก็เยอะแยะมากมายแล้วขิงก็มองว่าการที่ เราจะมีจิตใจช่วยเหลือกันเนี่ยมันเป็นสิ่งสวยงาม
ครับ
แต่ในสังคมใดก็ตามที่มันเกิดการบริจาคที่มากเกินไปหรือว่าการพึ่งพาประชาชนมากเกินไปเนี่ยมันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ารัฐบาลของเรากำลังบริหารล้มเหลวอ่ะคอมเมนต์จะมาแล้วก็จะให้รอหรือไงก็มันช้า
อ่าอ่าอ่า อ่า
คุณก็ไปตามรัฐบาลสิคะก็คือเรา
คือต้องไปกดดันรัฐบาล
ถูกต้องคือระบบราชการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้มันคือสิ่งที่เรียกว่า red tape ในภาษารัฐศาสตร์เอา
เออ
red tape สีแดงคือมันแบบอ่ะเดี๋ยวต้องผ่านชั้นนี้ก่อนเอกสารไปชั้นนั้นตึงตึงตึงแล้วคนที่รออยู่ปลายทางเมื่อไหร่ จะได้รับการแก้ไขเช่นเดียวกันกับประชาชนที่กำลังรอการเยียวยาอยู่
อืม
มันก็ไม่ถึงคือภาษีเราจ่ายนะคะทุกคนอย่าลืมคุณจะจ่ายไปแล้วก็คืออ่ะตาม feel ตามสบายคือตอนนี้คือนั่งยิ้มแล้วถ้าสมมติว่าเราไม่มาตั้งคำถาม get feel ไหมคือขิงก็ไม่ได้จ่ายอะไรเยอะเนาะแต่แบบมันคือหน้าที่ของรัฐบาลคือถ้าสมมติคนมาบอกว่าจะไปกดดันเขาอะไรนักหนาเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเอง แต่การคือก่อนที่เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นสสสวนักการเมืองเนี่ยเขาจะต้องมีการปฏิญาณตนอยู่แล้วหรือว่ามันเป็นในเรื่องของ universal awareness อยู่แล้วว่าหน้าที่หลักๆของคุณ job description ของคุณหลักๆคือการที่อะไรคะ facilitate ทำให้ชีวิตประชาชนดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราที่เป็นประชาชนเราก็ feedback สิคะเหมือนเราทำงานกลุ่มถูกต้องไหมเราก็
เออ
อืม
feedback เฮ้ยเธอแบบช่วยทำหน้านี้ใหม่หน่อยได้ไหมเธอวิเคราะห์ไม่ดี
อ่าอ่า
มันก็เป็นแบบนี
เป็นแบบนี้ยายขิงแต่กับคอมเมนต์ต่างๆหรือที่เข้ามาของหนูส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าก็เขาเต็มใจที่จะ
้ ไง
อ่าใช่
บริจาคกับเรื่องเนี้ย
อ่ะ ก็เชิญ ขิงไม่ได้มาบอกว่า
ไม่ได้โดนบังคับอะไรอย่างเงี้ยที่คนเข้ามาด่าหนูเออ
ทุกคนค่ะหยุดบริจาคเดี๋ยวนี้นะคะเพราะการบริจาคเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อ่า
ไม่มีนะคะไม่ได้บอกไม่ได้พูดเลยถ้าคุณเต็มใจคือเงินของเราอ่ะคุณจะเอาไปฉีกคุณจะเอาไปเผาและขิงมาบอกว่าการฉีกเงินเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะเพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ย
อืม
เศรษฐกิจส่วนตัวเนี่ยมันแย่ลงคุณก็ไม่แคร์เพราะมันเงินคุณไงมันคืออำนาจและสิทธิอันชอบธรรมบนมือคุณอ่ะ
อืม
คุณทำอะไรก็ได้ งั้นก็ถ้าสมมติว่า happy ที่จะบริจาคก็เรียนเชิญต่อไปเลยแต่ขิงกำลังตั้งคำถามถึงระบบอะไรที่มันพันลุงลังเหมือนเสาไฟฟ้าเหมือนสายไฟฟ้า
อ่าสายไฟ
ที่เรามองไม่เห็น
ตามถนนใช่แค่นั้นเอง
อืม
ไม่ยาก
แล้วตั้งรับกับการที่จะโดนคอมเมนต์ต่อไปอย่างนี้อันนี้เพราะเราได้พูดแล้วกับเรื่องสิ่งนั้น
การตั้งรับคือการไม่อ่าน
อ่า
อ่า
แต่คือไปอ่านอยู่เพราะว่าคือเรามองในฐานะนักสังคม
เออ
หมายถึงว่านัก social advocate ว่าแบบเราอยากรู้ทิศทางอ่ะของกระแสน้ำว่าแบบพอเราจุดประเด็นไปแล้วมันไปในทางไหนบ้าง
อืม
ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาทางด้านสังคมนะหมายถึง
จ้ะ
อืม
แบบคนเริ่มตั้งคำถามกันแล้วก็จะมีคนไปสู้กันเองในคอมเมนต์เนี่ยเขากำลังสู้ทางด้านความคิดกัน
ใช่
อืม
ไม่ได้ใช้กำลังซึ่งขิง happy
อืม ก็คือแล้วคืออย่างที่ขิงบอกไปคือขิงโดนค่อนข้างแรงเราไม่คิดจะฟ้องก็คือปล่อยผ่านเหมือนกัน
ขอดูก่อน นะคะตอนนี้ประกวดก่อนต้องคิดแล้วอ๋อ
แล้ว
วันนี้ใส่ชุดอะไรเนี่ย
แล้วมองการโดนถล่มยับเป็นยังไงบ้างเพราะว่าคนก็รู้จักขิงชุติกาญจน์มากขึ้น
ก็
เพราะจากที่หลายๆคนไม่รู้ว่ามันเป็นใครมาจากไหนถ้าไม่ใช่แฟนนางงามตัวจริงอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็แบ่งเป็น2อย่างเนาะถ้าสมมติว่าถล่มด้านดีก็
เออ
happy มาก
เออ
เพราะว่าเราก็เห็นนะเหมือนที่ขิงพูดไปแบบนักการเมืองนักกฎหมายอะไรอย่างนี้หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นักวิเคราะห์ข่าวอะไรอย่างนี้เขาก็เริ่มรู้จักเราเขาบอกว่านี่คือเยาวชนยุคใหม่ที่กล้าหาญในที่สุดมีคนเห็นในสิ่งที่เราทำแล้วแต่การที่แบบเราหมายถึงว่าการที่เรา happy ว่าแบบมีคนเห็นสิ่งที่เราทำแล้วหมายถึงว่าในอนาคตเวลาที่ขิงจะ พูดอะไรที่เกี่ยวประเด็นสังคมต่อไปเสียงมันจะได้ดังขึ้นเพราะขิงอะ advocate ในเรื่องของสิทธิสตรีขิงเคยขึ้นปราศรัยที่ธรรมศาสตร์
อืม
ขิงเคยทำ1 2 3 4คือแต่ว่าเสียงมันยังไม่ดังมากพอคนที่รู้จักขิงก็มีแต่แฟนนางงามหรือรุ่นน้องรุ่นพี่ที่มหาลัยคราวนี้มันก็แบบไปในสเกลใหญ่ขึ้นก็
อ่า
happy มากขึ้นค่ะส่วน ด้านที่ไม่ดีก็ เขาก็ได้รู้แล้วมันก็คือ brand awareness
อืม
ในการตลาดเนาะอ่ะไม่ต้องการเมืองการตลาดแต่ตอนนี้เขารู้ branding เราแหละ ก็เป็น feel นั้นไป
แล้วพร้อมที่จะตั้งคำถามต่อไปใช่ไหมขิงถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ตั้งเก่ง หนูเอาดีๆอ่ะคือ
เพราะหนูทำอย่างนี้ประจำอยู่แล้วใน Facebook ของหนู
บางคอมเมนต์บอกว่า
ในโซเชียล
คุณทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้าง
เออ
อ่า
อ่ะคำถามข้อที่1ขิงนะคะตอนสมัยเรียนมหาลัยเนี่ยขิงอ่ะ
ธรรมศาสตร์นะคะ
อยู่ชมรม ISEC เนี่ยเป็นชมรมลูกของสหประชาชาตินะคะที่มี10ประเทศมี10มหาลัยเท่านั้นในประเทศไทยซึ่งสิ่งที่ขิงทำคือขิงเป็นคนคิดโครงการพัฒนาชนบทค่ะให้กับเด็กที่เขายากไร้เอาครูต่างชาติมาสอนแล้วก็คิดแผนการนี่คือหนึ่งนะคะสิ่งที่ขิงทำให้ประเทศชาติ2ก็คือขิงเป็น social advocate ผลักดันในเรื่องของสิทธิสตรีแล้วก็เรื่องของ LGBTQ ต่างๆอยู่แล้วนะคะอันนี้2อย่างเนาะหลักๆที่เป็นรูปธรรมที่ว่าขิงทำอะไรให้ประเทศชาติบ้างอันที่3คือแล้ว คนพูดเนี่ยบริจาคสักบาทไหม ให้กลับไปดูใหม่อีกครั้งว่าขิงมาตั้งคำถามเพราะอะไรทำไมขิง
เออ
บริจาคทำไมก็มาตั้งคำถามว่าเราจะบริจาคทำไมแล้วทำไมถึงมาถามว่าบริจาคสักบาทไหม
ทำไม <laughs> ไปรอบละ
Oh my god
เออ
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เนี่ยแหละหนูว่าปัญหานะหลักสูตรการศึกษาไทยเราต้องใส่ในเรื่องของ critical thinking เข้าไป หนักๆเลย
หนักๆเลย
อืม
หนักๆเลย
อืมอ่ะ
นั่นแหละ
ไหนๆก็เขาก็รู้จักแล้วฝากเนื้อฝากตัวเออไหนๆก็มาประกวดแล้ว
ฝาก ฝากตัว
โอเคค่ะอาจจะอะไรดูมั่นๆแบบนี้แต่ว่าเป็นคนไม่มีอะไร เป็นคนจอยคนหนึ่งนะคะก็ขิงชุติกาสุวรรณโคตรนะคะ
<laughs>
Miss Universe สุราษฎร์ธานี 2025 ค่ะก็ สำหรับใครนะคะที่ยินดียินร้ายอะไรก็ตามอย่าลืมดูขิงแล้วกันนะคะแล้วสมมติว่าอยาก ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปคอมเมนต์เชิงลบขิงก็อย่าลืมเข้ามาดูใน Miss Universe Thailand page สร้าง
เอ อ
engagement หน่อยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวอัลกอริทึมมันก็จะดันละ
อ่า
เห็นไหมมองโลกแง่บวกก็ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากติดตามขิงมากขึ้นในเรื่องของประเด็นสังคมก็ ขิงทำหลายอย่างมากก็อยากให้ติดตามขิงก็จะใช้แพลตฟอร์มในการประกวดนางงามเนี่ยตั้งคำถามแล้วก็มีประเด็นสังคมอีกเยอะที่ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองเหมือนตอน speech ขิงก็พูดในเรื่องของ socio economic change นะคะ ก็สังคมเศรษฐกิจมีเยอะแยะมากมาย ก็เดี๋ยวเราติดตามดูกันนะคะ
ขอบคุณครับขิง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ภาพนิ่งหน่อย